อีกหลายตลาดมากที่อยากจะเข้าถึงบริการในการทำให้ตัวเองดูดีนะแต่ก็ยังกลัวในเรื่องการเข้าคลินิกเพราะกลัวเลยว่าเข้าไปแล้วจะโดนชาร์จบ้างเข้าไปแล้วจะโดนบวกนู่นบวกนี่บ้างเลยครับคุณหมอคุณหมอพอมีคำแนะนำตัวให้เขาสบายใจไหมครับว่าถ้าจะเดินเข้าคลินิกสักทีหนึ่งถ้าไปไหนไม่ได้ก็เดินมาที่ Doctor Story แล้วกันอันนี้มีแนวทางอย่างไรบ้างครับให้เขารู้สึกสบายใจกับการเดินไปคลินิกครับคุณหมอ
โอเคค่ะ ก็เบื้องต้นก็คือ เวลาเราซื้อของเนาะซื้อของขายของอย่างเงี้ยค่ะเราก็เน้นความชัดเจนเราจะซื้อสมมติซื้อเสื้อผ้าสักตัวหนึ่งเราก็สามารถถามแม่ค้าได้ว่าแม่ค้าตัวนี้ใส่เป็นยังไงผ้าทำด้วยอะไรตะเข็บเย็บด้วยอะไรถูกไหมคะถามได้เลยค่ะก็คืออาจจะเป็นข้อมูลที่เข้าถึงได้ยากนิดนึงข้อมูลทางด้านการแพทย์แต่ว่าที่คลินิกเราก็คือยินดีตอบคำถามทุกข้อสงสัยของคนไข้ก็ถามมาได้เลยค่าใช้จ่ายเป็นยังไงอะไรยังไงพอถามจนชัดเจนจนได้รู้แล้วว่าอ๋อมันต้องประมาณนี้ประมาณนั้นเนี่ยค่ะเราก็จะสบายใจมากขึ้นแล้วก็พอไปถึงหน้างานเราก็จะไม่ตกใจประมาณนั้นค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยพอมาถึงตรงนี้ครับผมกำลังบอกพวกเราทุกคนทางทาง Doctor Story มี telemedicine หรือ telemed ถ้าเราสามารถได้คุยกับคุณหมอก่อนได้ปรึกษาก่อนพูดคุยก่อนว่าถ้าเราอยากจะทำสวยทำหน้าตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับ แบบไหนบ้างเนี่ยเราสามารถ telemed กับหมอก่อนได้ผ่านแอปพลิเคชัน iLife ได้อีกช่องทางหนึ่งนะก็เป็นทำให้เราล่นระยะเวลาในการเดินทางและได้คุยกับคุณหมอก่อนอย่างนี้ทุกท่านว่าดีไหมฮะเนี่ยฮะเราได้คุยกันได้ปรึกษาก่อนคุณหมอก็ได้อ่าเช็คบอกเราโอ้ตรงนี้น่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะนะผมเชื่อว่าทุกท่านคงได้ทางออกที่ดีมากขึ้น